เนี่ย อันนี้เป็นทุเรียนที่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ค้างคาวหกสามสามนะคะ เจ้าของสวนคือคุณสุภาพรประทับใจมากๆเลย บอกว่าใส่ไปแล้วมันแตกยอดทั้งต้นเลยอะค่ะเนี่ยน้องต้อม
<laughs> ดู
ถ่าย
ดูยอด
นะเห็นไหมคะ
ยอดแตกดีมาก
อ่ายอดแตกดีมากเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่าแตกต่อเนื่องด้วยเนาะเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมคะ
อืม
แตกออกมาแล้วก็อวบอ้วนด้วยเนาะนี่ทั้งต้นเลยเห็นไหมคะนี่สวยงามสวยงาม แล้วคุณสุเนี่ยเขาได้ซื้อผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนน้ำนะคะชุดสี่สหาย ที่มีสามศูนย์หนึ่งแล้วก็มีฮิวสองแล้วก็มีโกดวันแล้วก็ เจ ซี แอคมี่นะคะสี่อย่างเลยนะคะเนี่ยใช้ทางใบค่ะส่วนทางดินนะก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ค้างคาวหกสามสามนะคะเนี่ยเจ้าของบอกประทับใจมากๆเลยนะคะแต่ไม่กล้าออกกล้องวันนี้นะคะเขินตอนนี้เข้าไปหาน้ำในบ้านนะคะมาเลี้ยงแขกค่ะนี่นี่มาดูตรงนี้เนาะนะคะอันนี้เป็นสวนที่ตำบลตำบลซึ้งนะตำบลซึ้งจังหวัดจันทบุรีนะคะอำเภอขลุงอำเภอขลุงนะค่ะนี่แตกทุกตาเลยแตกทุกข้อนะคะแตกทุกข้อแตกทุกตานะคะเจ้าของประทับใจมากๆบอกยอมเลยใส่ไปหนเดียวนะคะ
เดี๋ยวปะ ไปหนเดียวเองเหรอ
อ่าหลังหลังจากตอนนั้นที่ครูอ้อยเคยถามครั้งนั้นนะคะเมื่อเดือนอ่ามีนาเมษานะคะมาตอนนี้เดือนพฤษภาเดือนพฤษภาคุณสุใส่ไปอีกกี่หนแล้วคะเนี่ยใส่ใส่ต่อเนื่องใช่ไหมคะใส่ไปอีกแล้วเนาะค่ะจ้ายี่สิบห้าวันใส่ทีหนึ่งนะคะคุณสุบอกยี่สิบห้าวันใส่ทีหนึ่งค่ะนะแล้วคุณสุได้ใช้ฮอร์โมนน้ำด้วยใช่ไหมคะฮอร์โมนทางใบด้วยเนาะอ่าที่เอามาฉีดอ่าต้นใหญ่นะคะอ่าแล้วก็เอามาฉีดต้นเล็กด้วยเนาะค่ะอ่าโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูไปดูต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ที่ที่อ่าได้เก็บผลผลิตไปแล้วเนาะอ่าโอเค